จากต้นทุนพี่น้องสี่โตแสนสี่ซื้อมา ฟังดีๆพี่น้องสี่โตแสนสี่ซื้อเขามาเลี้ยง บัดย่ำได้ขายสิบโตพี่น้องได้เก้าหมื่นสวัสดีจ้าพี่น้อง กาดขายงัวพี่น้องเอ้ย งัวย่ายล่ะจ้ะตัวนี้งัวเป็นงัวเถิก งัวเถิกได้ปีกว่าพี่น้อง ก็สิเข้าสองปี เดือนพุละจ้ะพี่น้อง เดือนพฤษภาวันที่เจ็ดพฤษภา ปีปีสิมานี่เนาะพี่น้องเนาะ อีกหลายเดือนอยู่จ้า ตอนนี้ก็พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา อีกเจ็ดเดือนพี่น้องได้สองปี บ่ทันได้สนเข้าอยู่พี่น้อง บ่ทันได้อยากสนพี่น้อง เพราะว่า เพิ่นก็หูอยู่พี่น้องเพิ่นหูอยู่งัวตัวนี้ งัวเถิกจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ก็สิขายอยู่จ้ะพี่น้องนี่ งัวเถิก เบิ่งงัวย่ายพี่น้องงัวย่ายมันเหลืออยู่แค่ห้าตัวพี่น้อง อ่าอันนี้ก็เป็นงัวแม่ดำจ้ะพี่น้อง งัวแม่ดำ ได้ลูกออกมามาอยู่น้ำย่ายนี่ล่ะโตที่สองพี่น้อง เดี๋ยวย่ายบ่ทายเห็นอันลูกเพิ่นกำลังกินนมอยู่ อ่ามันผิดอันกดทาง YouTube พี่น้อง งัวกินนมทายลงไปมันติดเหลือง อ่าแม่ดำนี่ก็ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งมันยังย่ายเป็นตัวเถิกพี่น้องขายออกไปแล้ว ขายออกไปได้แปดเดือนพี่น้องขายสองหมื่น อ่าช่วงนั้นงัวยังบ้านในลงเป็นไรพี่น้องราคายัง ทรงโตอยู่ตอนนั้น อันนี้เพิ่นก็มาได้ลูกอีกแล้วพี่น้อง งัวแม่ดำตัวนี้พี่น้องแต่ก่อนอยู่น้ำเจ้าของเก่ายายบ่รู้ว่าพ่อค้ามาแต่ไสเนาะ มามาอยู่น้ำยายพี่น้องยายก็เลยตั้งชื่อเพิ่นว่าแม่โชค ชื่อว่าโชคจ้ะพี่น้อง ตอนที่ยายซื้อเขามาน่ะเพิ่นท้องสามเดือน ซื้อเขามาน่ะในราคาสี่หมื่นแปดพี่น้องท้องสามเดือนซื้อมาสี่หมื่นแปด พี่น้องช่วงนั้นงัวยังยังขึ้นอยู่ อ่ามาอยู่น้ำยายกับเพิ่นก็มาออกลูกเป็นตัวเถิกพี่น้อง ก็ได้แปดเดือนพี่น้องคนอยู่ปากซอยเพิ่นก็มาขอซื้อเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่อยู่งัวตัวนั้นงัวเถิกตัวนั้น สูงใหญ่กว่าแม่พี่น้องสีออกออกแดงดำ พี่น้อง แล้วต่อมาเพิ่นก็มาท้องท้องตัวนี้ อันทับโตจ้ะพี่น้องนี่ทับโตลูกเพิ่นเป็นตัวแม่พี่น้องกำลังกินนมอยู่นี่ เป็นตัวแม่ มันสิได้สี่เดือนพี่น้อง แต่ว่าแม่ยังบ่ขึ้นอยู่พี่น้อง เอ่อท้องก้อนนั่น ได้สี่เดือนเพิ่นก็ทับได้พี่น้อง แต่ว่าตัวนี้นั่นสี่เดือนแล้วยังยังบ่ขึ้นอยู่จ้ะพี่น้อง กำลังกินนมอยู่เป็นตัวแม่ ตัวนี้ก็ยายก็ ขายคือกันพี่น้องมีคนอยากได้เนาะ ยายก็สิ ประกาศขายไปเรื่อยๆแหละจ้ะพี่น้องถ้ามีคนอยากได้ รู้สึกว่าตัวนี้นั่น สีสันได้แม่เปียบเลยพี่น้องคือแม่เบิดทุกอย่าง แต่ว่าช่วงท้องเพิ่นอยากออกลายๆอ่าสงสัยพ่อพันธุ์อาจจะเป็นซี่ว่ายพี่น้องเพราะว่ามีจุดลายๆ เปิดดิจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้ก็มามาเบิ่งอีกแม่หนึ่งจ้ะพี่น้อง อันนี้แม่แดงแม่แดงใหญ่ แม่แดงใหญ่พี่น้องเป็นบะบามัน พี่น้องบามันเลือดร้อย ยายซื้อเขามา อ่า ลูกกับแม่ตอนซื้อเขามาพี่น้องซื้อน้ำในห้อย ลูกเพิ่นนั่นเป็นโตเทิกตอนนี้ยายซื้อมาพี่น้อง ลูกเพิ่นได้ หกเดือนตอนยายซื้อเขามา ซื้อเขามาในราคาแปดหมื่นห้าพี่น้อง อันนี้มักอ่อนคนตรงนี้ มันเป็นลำปีพี่น้องนี่ มันเป็นลำปี <coughs> ซื้อเขามาพร้อมลูกเถิกเนาะพี่น้อง ในราคาแปดหมื่นห้าจ่ายเงินสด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 เลยพี่น้องเอาง้อมาลงกระจายเลย จ่ายเงินสดไปเลยพี่น้องแปดหมื่นห้า มานี่ยายมาเลี้ยงเลี้ยงได้สองเดือนพี่น้อง เจ้าของงัวเพิ่นก็นำมาซื้อลูกมันงัวเถิกให้ยาย อ่าเพิ่นก็ซื้อให้ยายในราคาสามหมื่นห้าพี่น้อง พอยายเลี้ยงมาปีที่สองเพิ่นก็มาได้ลูกอีกตัวที่สองอยู่นำยายได้เป็นตัวเถิกคือเจ้าเพชร เดี๋ยวนี้บานนี้พี่น้องมาได้อีกตัวที่สามนี่พี่น้องเป็นตัวแม่ เป็นงัวแม่จ้ะพี่น้อง อ่าลูกคนสองตัวก็อยู่นำยายแหละทั้งตัวเถิกตัวแม่นี่จ้ะพี่น้องมาเบิ่งลูกสาวคนสีแดง
น้องลูกคน
เพิ่งได้สี่เดือนสี่เดือนกว่าพี่น้อง อ่า มันออกมือออกมือเดียวกันเลยกับแม่ดำนี่พี่น้องแม่ดำออกออกออกมือเดียวกัน แต่ว่าแม่แดง ตัวแดงนี่ยายว่าจากไปกว่าเด้เพราะว่าแม่มันใหญ่เนาะพี่น้องแม่มันใหญ่ แต่ว่าตัวนี้มันหนาตัวดำนี่มันหนาพี่น้อง หนาตัน แต่ว่าตัวแดงนี่ ไปทั้งยาวทั้งสูงพี่น้อง <coughs> ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อพื้นที่มันเหมาะเนาะพี่น้องจักมันยังเต็มอยู่น้ำพื้นน้ำหยังมื้อนี้ ก็ เปิดราคาไว้คือกันจ้ะพี่น้องแม่ลูกนี่ เปิดราคาไว้ถ้ามีคนสนใจเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีคนสนใจก็ไปเลี้ยงต่อพี่น้องเพิ่นให้ลูกงาม ให้ลูกงาม ให้ลูกชายเพิ่นน้อง มาอยู่น้ำยายได้สามโตละลูกเพิ่น เมืองละไอ้เพชร ตั้งชื่อว่าเพชรลูกชายเพิ่น เพชรแม่ดำนี่ก็แม่โชค แม่แดงนี่ก็แม่ทอง ยายเป็นคนตั้งชื่อเองนะพี่น้อง ตั้งเอาเพชรเอาโชคเอาลาภเนาะพี่น้องเนาะ เออไม่มีน้ำยายก็เพิ่งได้ขายลูกมันเป็ดตัวหนึงพี่น้อง เหลืออยู่เดี๋ยวนี้โคม แม่แดงนี่ลูกสองที่อยู่เดี๋ยวนี้ แม่ดำนี่ลูกหนึงนี่พี่น้องนี่ เปิดราคาอยู่จ้ะพี่น้อง อันนี้คนสนใจเนาะอยากได้ไปเลี้ยงต่อพี่น้อง ว่าพันใหญ่พันงาม มีทุนมีห้อนเนี่ยก็บำรุงเข้าไปนี่โอ้ยอ้วน ปีย่ายซื้อมาที่แรกโอ้ยอ้วนพี่น้องซื้อมาที่แรกจ้อยๆเด้ ซื้อมาที่แรกจ้อยพี่น้องจ้อย นี่จ้อยจ้อยซ้ำเดี๋ยวนี้แหละตอนซื้อมาที่แรกนั้น เห็นสี่โค้งเลย แต่ว่าย่ายมาปลดนิบัติพัดพากเอา ไปลูกไปลงทงไป ไปลงทงไปลูกไป ไปทางลงทงไป ไปอีหลาไปลูกไป ยายมาสับกล้วยให้กินไปทอง อย่าเข้าไปหาน ลงทงเดี๋ยวไล่งัวก่อนเด้อพี่น้องเลย ไปลูกไป ลงทงพุ่น ไป โอ้ยากเนี่ยแม่บอกให้ลงทง ไปเร็ว ไปแม่ ลงทงลงทง ไปลงทงลูก <coughs> ลงทงไปหากินหญ้าที่ทงขุดไป ไปไปไป เปิดราคาทุกโตแล้วพี่น้อง เปิดราคาทุกโตอยู่ อย่างงัวก็ต้องขายเนาะพี่น้อง ไป อ่าว่างสามเดือนที่ผ่านมานั่นยายก็ขายออกไปสิบโต งัวหลานเลี้ยงให้เขา ไปอีละ เลี้ยงให้เขาเขาจ้างเลี้ยง ช่วงมันแพงนั่นบ่ขาย ช่วงมันแพงนั่นพ่อค้ามาขอซื้อสองตัว แปดหมื่นกับบ่ขายสองแม่ทองนั่น เลี้ยงมาเลี้ยงมากระแสงัวลงลงลง ก็คือจังไดผู้เจ้าของงัว ยามงัวลงเพิ่น เดือดร้อนเงิน จะโทรมาให้ขาย โทรมาหาพ่อค้ามาซื้อเองเลยโทรมา เอาพ่อค้ามาพร้อม เอามาให้ถึกถึก เอามาให้ถึกถึกสิบโตน่ะบ่ฮอดแสนนะพี่น้อง สิบโตบ่ฮอดแสนบ่ถึกตัวละหมื่น จากที่ซื้อมาตัวละสามหมื่น ตัวละสามหมื่นห้าสามหมื่นห้า นี่อยู่สี่แม่บ่ตัวละสามหมื่นห้าสี่แม่ก็เป็นเงินเท่าไหร่ล่ะพี่น้องตัวละสามหมื่นห้านะ คู่หนึ่งก็เจ็ดหมื่นเนาะพี่น้อง สองโตก็เจ็ดหมื่นสี่โตก็ แสนสี่ จากต้นทุนพี่น้องสี่โตแสนสี่ซื้อมา ฟังดีๆพี่น้องสี่โตแสนสี่ซื้อเขามาเลี้ยง บัดยามได้ขายสิบโตพี่น้องได้เก้าหมื่น ฟังไว้พี่น้องเอ้ยฟังไว้ อ่าตอนซื้อเขามาสี่โตแสนสี่ โตละสามหมื่นห้า พี่น้อง สี่โตแสนสี่แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ขายเลี้ยงมาปีกว่า มาขายสิบโตบ่พอแสนพี่น้อง น้องบวกลบคูณหารเข้าไป ว่ามันหลุบทุนหลายบ่พี่น้อง กับการเลี้ยงงัวของยาย หลุบทุนมหาศาลเลยพี่น้อง จากซื้อเขามาสี่โตแสนสี่ บ่ทันได้บ่ทันได้รวมอีกอีกซุ่มอื่นซุ่มอื่นซื้อเขามาอีก คืองัวกี่ก็ซื้อเขามาหมื่นเจ็ดพี่น้อง ซื้อเขามาหมื่นเจ็ดตัวเดียวหมื่นเจ็ด อีกสี่โตแสนสี่ พี่น้องงัวกี่ซื้อเขามาสองโต ตัวละหมื่นเจ็ด คู่นั่นก็เท่าไรล่ะพี่น้อง ตัวละหมื่นเจ็ด สามหมื่นสี่ พี่น้องงัวกี่สองตัวสามหมื่นสี่แล้วก็งัวลาดสี่ตัว สี่ตัวอีกแสนสี่พี่น้อง ป้าพี่น้องไล่บังดูต้นทุน แสนสี่ กับกับสามหมื่นสี่พี่น้อง เป็นเท่าใดล่ะเป็นแสนเจ็ดแสนแปดละพี่น้องต้นทุน บาดนี้มาเลี้ยงอีกอยู่ปีกว่าๆพี่น้อง ซื้อห้ามไม่กิน ซื้อห้ามไม่กินเกี่ยวหญ้าให้กิน พี่น้องช่วงหน้าฝนเป็นปีเนาะเกี่ยวเกี่ยวหญ้าเศร้าแรง อ่างัวงัวสิบสิบสี่ตัวสิบสามสิบสี่ตัว เลี้ยงด้วยความลำบากพี่น้องเอ้ย ฝนก็ได้แข่งแดดก็ได้แข่งไปหาเกี่ยวหญ้า พอถึงเวลาขายพี่น้อง ลบทุนตั้งแต่ค่าซื้อเขามาน่ะก็บ่ได้พี่น้อง บ่ได้ลบ ลบทุนตั้งหลายพี่น้องซื้อเขามาเท่าไหร่แสนเจ็ดกว่า ตอนซื้อเขามา มาเลี้ยงอยู่จนออกแม่แพ้ลูกพี่น้อง รวมแล้วเป็นสิบโตพี่น้อง บัดยามขายได้แค่เก้าหมื่นพี่น้อง ขายไปแล้วสามสี่เดือนแล้วซุมื้อนี้ยายยังนอนคิด นอนคิดอยู่ว่า ยายสมันหลบทุนแห้งเถอะพี่น้อง เดี๋ยวนำไปเบิ่งงัวก่อนพี่น้องครับ ก็ รูปอยู่แต่ว่าก็บ่เซาเลี้ยงดอกจ้ะพี่น้อง การการเลี้ยงงัวมันต้องใช้เวลาพี่น้อง คันเฮาเลี้ยงแค่ปีเดียวนี่ คือยายนี่เจอสภาวะสภาพจังซั่นจังไดก็ต้องลบทุนพี่น้อง เพราะว่าหยังติ เพราะว่าเฮาซื้องัวเข้ามาตอนราคางัวมันแพงพี่น้อง ตอนมันแพงนะเฮาซื้อเข้ามา บัดนี้เฮามาขายช่วงงัวลงราคาพี่น้อง มันก็เลยลบลบร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ต้องลบพี่น้องถ้าขายช่วงงัวลงเนาะ ถ้าเฮาบ่จำเป็นเฮาเลี้ยงไปเรื่อยๆอาศัยบอกอาศัยแบบว่ามันมันออกแม่แพร่ลูกไป อ่าเลี้ยงจักจักสามปีจังซี่ แม่หนึ่งก็ได้ลูกสามโตจังซี่พี่น้อง เฮาใช้เวลาเลี้ยงเฮาเลี้ยงจังซั่นเฮาจังสิได้ทุนคืนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาก็เมื่อยพี่น้อง เลี้ยงงัวนี่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง งัวสิบห้าโตที่ช่วงยายเลี้ยงน่ะโอ้ยพี่น้องลำบากมากๆเลย ลำบาก บัดนี้มาขายช่วงลงก็ลบทุน พี่น้องทั้งเจ็บทั้งเหม็นเลย บัดนี้ก็เหลือไว้แต่งัวใหญ่พี่น้อง อ่ายายก็สิสิขายออกอยู่จ้าตามที่เว้านั่นล่ะ แต่ว่าคันมันยังบ่ได้ขายยายก็สิเลี้ยงไปเรื่อยๆพี่น้องเพราะว่ายังเตรียมพื้นที่ไว้แล้ว อ่าที่งัวกินอยู่หั่นยายก็ปลูกหญ้าเด้ ปลูกหญ้าลูซี่วังหน้าฝนน่ะพี่น้องเกี่ยวเที่ยวเกี่ยวให้มันกิน ช่วงนี้เขาหน้าไปแล้วยายก็ปล่อยเลยบัดนี้อ้อมไฟละยายก็ปล่อยมันหาเล่มกิน เออพี่น้องเทิงๆนี่ก็ปลูกหญ้าไว้พี่น้องนี่เทิงๆสานี่ เออปลูกหญ้าหาหญ้ามาปลูกไว้มันออกเม็ดออกหยังพี่น้อง มันหล่นลงอีสิมาให้มันขึ้นหลายๆเอาฟังทางนี้ หาหญ้าหวายหญ้าขนมาปลูกไว้พี่น้อง ปลูกไว้นำขอบสา แม่นเบิดล่ะพี่น้อง แต่ว่าทางพุ่นแดดส่อง แดดมันส่องเข้ามาพี่น้องมัน มั่วเนาะภาคมั่ว นี่จ้ะพี่น้องปลูกไว้ หญ้าขนปลูกไว้นี่นะพอได้ เป็นเล่มให้มันเกี่ยวเกี่ยวให้มันกินอยู่พี่น้อง คิดว่าสิได้ได้อาศัยน้ำนี่หมดของมันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง สาก็เพิ่งสิมาขุดบางปีนี้ล่ะ รอเบิ่งว่าน้ำมันสิอยู่บ่ แล้วพี่น้องการเลี้ยงงัวก็บ่แน่บ่นอนเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนเฮาเลี้ยงเฮามีที่มีทาง เฮาเฮ็ดถูกลักษณะมีที่มีทางเฮ็ดแปลงหญ้าปลูกหญ้า อ่า แบ่งสัดแบ่งส่วนให้งัวกิน มันก็ไปได้อยู่พี่น้อง คันบ่มีพื้นที่แล้วอย่าเลี้ยงพี่น้องเลี้ยงงัวบ่ธรรมดาเมื่อย บ่แม่นว่าเอามาเลี้ยงแล้วสิได้ขายปุ๊บสิได้กำไรโลดบ่แม่นเด้พี่น้อง เลี้ยงระยะยาวเลยล่ะพี่น้อง เฮาเลี้ยงถิ่มๆไว้ เฮามีการมีงานเป็นหลักเป็นแหล่งเฮาก็เฮ็ดไปงานเฮา งัวนี่เฮาก็เฮ็ดไว้ในพื้นที่เฮา คือเดี๋ยวนี้แล้วยายเฮ็ดได้ อ้อมไฟหน้าเจ้าของนี่อ้อมไว้เบิดบ่ให้มันไปไส เสียบไฟไว้มันกินอยู่ในนี่เนาะพี่น้อง เจ้าของก็ไปหาเฮ็ดงาน หาเงินไปตัวพี่น้องงัวก็เลี้ยงไว้ในนี่เอาไว้ในนี่ ก็สำบายจังหนึ่งพี่น้อง อ่าคันเฮาขายออกเบิดแล้วเฮาบ่มีไว้ต่อยอด บ่มีแนวคิดต่อแล้วพี่น้อง ขายงัวออกแล้วเงินในกระเป๋าออกมาเดี๋ยวก็ใส่นั่นใส่นี่เดี๋ยวก็เบิดไป คันเฮามีงัวไว้ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของเฮาพี่น้อง เลี้ยงไปเรื่อยๆพี่น้อง แต่ว่าคันมีคนอยากได้มาขอแบ่งมาซื้อก็สิขายอยู่พี่น้อง เอาจากคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อัปเดตเรื่องราวต่างๆพี่น้อง อ่าก็มีสาระมีความรู้แน่อยู่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ พี่น้องเบิ่งแล้วกับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณค่ะ